คลิปนี้นะคะ ก็ต่อจากของหลายๆเดือนของปีที่แล้วเนาะที่ว่าเอาวิธีการเพาะอะโวคาโดนะคะ หลังจากนั้นอ่ะ เพาะไม่สำเร็จนะคะ มีรากแล้วรากเน่านะคะ เจ๊ก็เลยเอามาใส่กระถางไว้แบบนี้ค่ะทุกคน เอามาไว้เฉยๆนะคะ มีรดน้ำบ้างประปรายนะคะ ทีนี้เขาก็งอกขึ้นมาค่ะทุกคน มีงอกหนึ่งแล้วก็ต้นเล็กๆข้างล่างนี่เห็นไหมคะ นี่ ต้องโฟกัสไหมนี่นะคะ มีงอกขึ้นมาอีกข้างล่างนี่เนี่ยต้นเนี่ยนะคะ จริงๆเหมือนเขาจะตายยากเหมือนกันนะคะอะโวคาโด ตอนแรกรากเน่านะคะ ก็ทิ้งไว้ ส่วนต้นนี้นะคะ ทุกคนอะโวคาโด ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกนะคะ แค่เอามาวางไว้เพราะว่าเมล็ดเขาฝ่อค่ะ เอามาวางไว้เฉยๆเขาก็เกิดมาสองต้นนะคะ สองต้นในหนึ่งเมล็ดนะคะ เหมือนต้นนี้ค่ะ รากเน่าเอามาวางไว้เฉยๆก็จะเกิดมาสองต้นในหนึ่งเมล็ดเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเพาะอะโวคาโดไม่สำเร็จนะคะ ลองเอาเมล็ดที่รากเน่านะคะ หลังจากที่เราแช่ในน้ำแล้วล่ะ เอามาวางไว้กับดินค่ะทุกคน เขาก็จะเกิดมาเองค่ะ แค่รดน้ำให้ชุ่มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอปลูกนะคะ